สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตื่นขึ้นมาว่ามืดครึ้มไปเลย ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง พ้อกันยามเช้าเนาะ ตื่นมาก็มาตื่นแต่เช้าอยู่มื้อนี้ ไก่ปลุกพี่น้องเอ้ย ตะเว็นขึ้นแล้ว แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันลงไปปิดหมากข้าวโพด หรือว่าเก็บหมากข้าวโพดให้มันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็มาลุกมานั่งดังไฟพี่น้องเอ้ย ดังไฟนึ่งข้าว ข้าวที่หม่าไว้ หม่าข้าวไว้พี่น้องเอ้ย แต่แลงวานนี้เนาะ มันก็มานึ่ง ข้าวที่หม่าไว้มันก็ในแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมนึ่งแล้ว นึ่งหลายเด้ หลายคนกินเนาะ เด็กน้อยก็เขากำลังกินเก่ง ส่ำนี้ก็บางทีเขาก็ คันเขากินก็กินอันนั้นอยู่ กินมาม่ากินหยังไปแล้วก็แล้วดอก นึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ เย็นจ่อยๆเลย ตื่นเช้ามาเย็นจ่อยๆเลย มื้อนี้มันสิลมแฮงพี่น้องเอ้ย มันเตือนแล้วว่ามันสิลมแฮง แต่ว่าวานนี่ก็ลมแฮงอยู่เบิดมื้อ วึ่นวึ่น ตาเฮานี่ก็ตื่นมาหยอกกันอยู่นี่ละ สองโตเพิ่น อิหยังเด้ ที่มันกระแนงจะแยงเลย <coughs> ได้อะไร <coughs> เขียดมาขาย รอแม่น้ำตื่นพุ้นแหละ <coughs> เขียดมาขายแล้วเขาเอาเงินให้
เออ เอาให้เบิดนะ
เออ แม่น้ำตื่นยังเอา เอาไปห้อยไว้อยู่เทิงเถียงพุ้นล่ะ เพิ่นเอาเขียดมา
ตัดหน่อไม้บัดนี้ป้าลุงเอ้ย อุ้ย ออกแหนงเลยเนาะ
อย่าให้มันออกแหนงอะ พอได้ตื่นกัน บ่ได้
พอได้ตื่มกัน
แต่ที่จริงอะมันออกมา ยอดออกมา มันขึ้นเลยก็ควรตัด
เอ้า ไฟคือมาแต่ไส ค่าไฟมาบาดนี้
บอกลาวก็ข่อยมา ข่อยก็แวะให้ลาวก็ได้
ไปบอกลาวไป มาแต่ปากช่องก่อนเลย อันเอาเก็บไว้โลด บัดมาแต่ปากช่องก็สิเอาให้ น้องเนย เขียดอันนี้แม่น้ำซอยซื้อ โดย ได้แม่น้ำเอาเงินให้ ขายเท่าไรบาทนี่ จักบ่ ได้เท่าไรก็เอา เดี๋ยวแม่น้ำไปติดซิงเบิ่ง ค่าไฟฟ้ามา แต่ว่าเฮาบ่มีเงินกีบ เงินบาท ต้นผักอีตู่ก็ นี่ แกงใส่เห็ดเฮา น้องเนาะ น้องเนย
อุ้ย ผัก
ผักหอม บ่ได้สิเอาฝุ่นมาใส่อีกก่อน กำลังสิงาม ผักแพวอยู่นี่ก็มีเนาะ นี่ก็มีอยู่บ่อนเดียว
มักเล่น
ในผักกาดนะ ป้าลุงเอ้ย หลายอีหลี อยู่สวนเขาก็มี บัดนี้บ่ต้องซื้อบัดนี้
นี่แหละเอาไปกิน
ป๊าด ข้างทางนี้ดกอีหลีเนาะเนย ดำหุ่งอยู่ อันบักม่วงนะ ไปเบิ่งโลดป้าลุงเอ้ย บัดมันอัน บัดมันใหญ่ ยามอันเดือน 5 เดือน 6 เนาะพี่น้อง
หน่อไม้เริ่มแดงใหญ่เลยนี่เนาะ
ใช่ เดือน 5 เดือน 6 แหละบัดนี้ ฟ้าฝนลงมา บักม่วงตกสนั่นแหละ คือปีก่อนๆ น่ะเนาะน้องเนย
นี่เป๊ะ
เสียงหยัง ตุ๊ดๆ ครึ้มๆ มื้อนี้คือฝนอยากตก เสี่ยวนางยังบ่ทันได้ขึ้นมา น้องเนย
เจ้าตื่นมาเป็นอ้าว เช้าไปยังไง
<laughs> อาชานั่น ให้ตอนกลางคืน พอดาวเลยลงไปส่ง
เขานอนเพียงคนเดียว
ตานอนกับพ่อใหญ่
นอน
ไม่ได้ลืมไปแล้ว เอาผ้าได้อยู่ละขวด
เจ้าไปนั่นสิ มันสิดออก มันเบิดแล้ว นี่ก็ใหม่บัดนี้
มันหนักแตกด้วยก่อนเด้อ
เออ
เออ ผมเอง โอเค ให้มันหน่อยสินะ
ถุงหอยปิวมากองอยู่นี่พี่
ป่า
คุณยายฝากมาให้เฮ้ย พอได้ใส่งานขุดลักขัวนี่แหล้วจนสิแล้วนะ จักเลือกจักลักแล้วนะ
ประมาณ 20 กว่าลักนะ 20 หา 30
เนยยกจะบ่อยากขึ้นนะเนย หมากมันใหญ่
ขุดกับมีแห้ง
ลองเบิ่งดูบัดนี้
กุเป็น
เอาช่วงเกี่ยวข้าวหั่นนั้น เกี่ยวข้าวสิแล้วเนาะมันกำลังออกมา ตัวหนึ่งน่ะมันตายตัวหนึ่งน่ะติด
ตัวนี้
เอาออกก่อนอันนั้นขี้เหงื่อนี่ฮะจะควนดิน นี่บ่เหลือใบจากใบเลยบัดนี้ลองเบิ่งตอนเบิ่งกอนี่
เลือสักใบเลย เราหมักเสียง
ขุดได้ใจเลย
มันจั่วจั่วดีเนาะ
สุด
ก็ใหญ่เธอบ่เห็นอะไรแล้ว
เข้าแล้วไม่ได้สิขยายไปปลูกใหม่แล้ว
เดี๋ยวเธอสิคนไปปลูกวันใหม่
ก็วางมันก็ออกแล้วนอแหละ
จุ่มก้อนน้อยๆน่ะออกเลยเนาะ ข้างหลังห้องน้ำมันก็ออกดี
เอาแล้วนั่น
บ่อนนี้มันออกดีอยู่
วันนี้เป็นฝุ่นเครื่องเก่าได้บ่เนี่ย
เนี่ยเอาเครื่องเขามาใส่อีกวะ เอาพุ่นมาใส่ก่อนเนาะ ออกได้ออก
จริงๆก็เอาฝุ่นมาโพะก่อนเอาดินขึ้น ตาดอกข้าวโพดทำอะไรยังมาจัดการมันเป็น
ถ้ามันเป็นเรื่องแหวกแล้วผลจังเศร้าหายแล้วอ่ะก็จีให้อะไรให้
เออ เอาเกิบปะเอาเกิบปะ เอออยากหาแม่ได้นี่ โอ้ยหายผู้ควักควักแม่ควักแม่ ห้องมาดูลงห้องมา เป็นห้องมา
มาหนูเหนื่อยจังหนาเห่า
มาเป็นตะแพงอะไรเนาะ มาตัวนี้นะนะหนาเป็นตะสั่งเหนือมาตีดูเลย
ตัวไหน นะ
คันแขวได้เห็นแล้วก็ได้
นี่ มาเห่านะ
เอาใส่ให้น้องก่อนลูกใส่เกลือให้น้องก่อน เออมาหาจังลงดินลูก
มาบอกทำเองได้น่ะอุ้มมาทำได้น่ะแม่มันจะมาวน
แมวจะเกลือเขาลูกมันใช้มาห้ามห้องมาดูลูกห้องมาให้ป้าลุงเบิ่งดู
นี่มาหนุ่มมวย
หนานะเนยไปตะสั่งอันนี้ คือหนูซิ่งนี่ ดูจ้าป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงแล้ว
อยากแม่นบอกกิน
น้ำตายังอาบแก้มอยู่ป้าลุงเลย
เอ้ย
น่า ห้องมาห้องมาดูห้องมา
เอ้ย
มีแต่โต๊ะเป็นตาสั่งเนาะ
นี่ตัวนี้ไปทาง นี่
ไผ
นี่ คนหนุ่ยดี
ตัวนี้ก็เป็นตาสั่งนี่มาพอเหี่ยวแล้วนี่ อันนี้มาที่จะเลี้ยงไว้ตัวเดียวนอกนั้นให้คนเบิด ตัวนี้ตัวแม่เขาก็เลยบอกเอานี่ ให้ยาเซินเบิด
อยากจะ
ไปจากใครบ่ไปจากง่ายหลัง ใช้เบิ่งด้วยยืนเบิ่งด้วยเพียงได้เอื่อยเลย น่ะ ป้าลุงเอ้ย อ่ะ อุ้มมัน อุ้มมัน
โอ้ย ออกก่อน
อุ้มมัน
โอ้ย หมาพาไปกินนม
เอามากินนมแม่มันก็ได้
ก็คือยามไปเหี่ยวนะ ถ้าอยากก็ยิกเว้ยยิกเว้ย ก็สิขึ้นเถียง
มันหมั่นเขี้ยวมันเนาะเนย เป็นตาซัง โอ้ย สั่นตะกุยตะกี้อยู่ มาพ่อใหญ่เหี่ยวติ หางก็บ่มี แต่นี่ยังคือขี้เข็บแมงงอดเข้าไปจูในอันนั้น ปัดออก รถน้องเนยก็สากเต็มแล้ว พร้อมไปโรงเรียน 7 โมงปลายๆ พุ้นแหละ 7 โมง 40 พากันไปโรงเรียน เดี๋ยวหมู่ก็มาสู่บางมื้อก็ได้เนาะเนย
เดี๋ยวเห็นอะไรนี่แหละ ติดติดติด
พร้อมแล้วบ่เหี่ยว พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วไป
พี่ชาย
ป้าดเถอะ เดี๋ยวดูหมาเจ้านะ
โอ้ย ลูกกินหลักน้ำอยู่ จุ๊ย บักจุ๊ย หมาคือบักหมูเด้ง
ตัวนั้นนะ
ตัวนั้นนี่บ่ได้กิน ท่านได้เอามาให้มันกินแน่ มีโตอ้วนเนาะ สาวปุ๋ยได้ลูกมาปีนี้
เออ
แม่มันน้ำนมดี
เออ หากินสักคน โอ๊ย อีไม่ได้หาง
นอนดีๆ ปุ้ย ลูกบ่พอกินนี่ โอ้ย สงสารเด้ สงสารปุ้ยเนาะ
บ่ได้จะได้เขาก็เอาเมือคือโตโตโตก็เบิดแล้ว
มันเป็นหยังสงสารแบบว่า นี่แหละ มันดูดนมแล้วคือมันสิเจ็บเติบเนาะ พอมามันก็เริ่มโตใหญ่เด้
แข้วมันก็กัด
สาวกล้วยบ่เห็นนมเว้ย
โอ้ย สาวกล้วยบ่ได้กินซ้ำ บ่แม่น บ่แม่นสาวกล้วยจ้ะตินี่
สาวกล้วยเขาได้แล้ว
หางกุดดิกดิดอยู่
จื่อตุ่มข้างหลังมาสองอัน
นี่นมมันก็จะยังอันนั้นเบิด
โอ้ย
นมเบงแล้วมาให้ลูก นมเบงแล้วมาให้ลูกกินเนี่ย หามสบายดีปะลุงนะแม่
โกโก้
<laughs> ไปจับเป็ดไปลูก ไปจับเป็ดไปผู้ ไป ไป ไปจับเป็ดเด้อ จับเป็ด
จับเป็ดผู้ลูก จับเป็ด จับเป็ดแล้ว
จับเป็ด จับเป็ด
จับลูกเป็ดอะ จับเป็ด จับเป็ด
ย่างได้มีแต่อยากแล่นเราได้คู่มื้อนี่ บ่ต้องใส่กะยาลูก
ลง
ใส่ลูกก็ได้
จับเร็ว จับเร็ว จับเร็ว
จับให้มันทันแล้วก็เป็ดนะ นั่นนั่นนั่น เออ เนยจับ พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนที่มาเบิ่งมาชม ล้มแล้วคุบหนูลูก คุบหนู
ไปไปไป
เป็นหยังดอก
สบายดีพี่น้อง
เรื่องเขียดแค่ได้ซื้อซอย